วันนี้เป็นวันจัดการผักเคลค่ะ ผักไม่สวยอยู่หลายวันละ ก็หาวิธีนะคะ ผู้รู้บอกว่าใช้น้ำส้มควันไม้เลย ก็จัดการเด็ดผักที่มันไม่สวยนะคะ เอาออกไปเลย ทิ้งไปให้เป็ดให้ไก่กินเนี่ย ได้มาถังนึงอีกแล้ว เดี๋ยวเอาไปให้เป็ดไก่กิน เพราะว่าผักมันไม่สบาย อันนี้ก็คือวิธีการรักษา ใบไหนไม่สบายก็ต้องตัดทิ้งไปนะคะ แล้วก็บำรุงใบที่เหลือค่ะ อันนี้เราก็เริ่มบำรุงกันแล้วนะคะ โดยใช้น้ำส้มควันไม้ค่ะ ดูนะคะ เหมือนมันรู้เลยเนาะ พอแบบเอาของไม่ดีออกอะ แล้วก็เอาของที่ดีๆใส่เข้าไป ใส่น้ำส้มควันไม้ รู้สึกมันสดชื่นขึ้นเยอะเลย ดูนะคะ ผักสดชื่นกันเยอะเลย แล้วโตไวๆนะจ๊ะ ออกใบสวยๆให้พี่ไวๆนะจ๊ะ โอเค ดูมาจนจบละ ตั๊กแตนต้องขอตัวไปทำกระถางอื่นนะคะ เพราะว่าวันนี้ได้แค่กระถางเคลใบหยิกอย่างเดียว เดี๋ยวเรายังมีพันธุ์อื่นอีกหลายพันธุ์นะคะ โปรดติดตามชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออก เกษตรวิถีครอบครัวไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ